เริ่มจากขับรถเล็กมาก่อนด้วยเป็น
ใช่ขับรถเล็กมาก่อน
มินิคูเปอร์
เป็นมินิมันเล็กไงเราคิดว่ามันง่ายมันง่ายกว่าคันใหญ่แต่พอไปขับคันใหญ่มันง่ายกว่า
ครับ มันง่ายกว่า
โดนอะไรมันก็จะดังมันก็จะเตือนให้เราตลอดเลยว่า
นี่เรามาแวะมาเจอลูกค้าหน่อยมาเยี่ยมลูกค้ากันแต่ว่าวันนี้ติดนิดนึงเราบรรยากาศไฟดับน้ำไม่ไหลไฟดับแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ยังคุยกันได้นะวันนี้เรามาที่ร้านชาบูมอมอ
ไฟดับ
นะครับมอมอนะครับแล้วก็มาเจอลูกค้าของเรานี่ไม่ใช่แค่คันเดียวนะออกรถมาหลายคันแล้วด้วยแล้วก็ละแวกนี้ถ้าเกิดขับมาก็คือฟอร์ดแล้วก็เป็น
ค่ะ
Ford MSK ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวขอแนะนำตัว พี่หน่อยครับ
อ่าพี่ดาค่ะ
พี่ดานะครับพี่ดาเป็นเจ้าของร้านชาบูมอมอเลยนะครับที่นี่ก็เรียกว่าเป็นร้านที่แบบ
ใช่ ค่ะ
ถ้าปกติร้านจะเปิดช่วงกี่โมงครับพี่ดา
ร้านจะเกิดเปิดบ่ายโมงบ่ายโมงถึง3
บ่ายโมง
ทุ่ม
เปิดทุกวันเลยไหมครับ
ปิดวันจันทร์ค่ะ
ปีวันจันทร์นะ มาวันไหนก็ได้อย่ามาวันจันทร์นะครับผมก็บ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะครับโอเค
ค่ะ
อาหารจะเป็นสไตล์ไหน
ก็จะมีชาบูปิ้งย่างแล้วก็จะมีอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมีของหวานมีบิงซู แล้วก็จะมีของทานเล่นเกี๊ยวซ่าค่ะ
ครับก็มีตั้งแต่แบบทานเล่นกินหลักแล้วก็ของหวานเลยนะครับเรียกว่ามาครบจบอิ่มที่นี่เลยนะครับง่ายง่ายทีนี้มาคุยเรื่องรถกันดีกว่าเป็นลูกค้าผู้หญิงที่ออกรถตัวใหญ่
ใช่ ได้ อืม
ใช่ต้องคุยเลยว่าตอนประวัติที่ออกรถตอนแรกอะครับก็คือ เริ่มจากขับรถเล็กมาก่อนด้วยเป็น
ใช่ขับรถเล็กมาก่อน
มินิคูเปอร์
เป็นมินิ
แล้วก็ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งแหละจะเริ่มขยายรถตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า
เล่าหน่อยครับ
ก็ตอนแรกก็ขับคันเล็กหัดขับหัดคันเล็ก
ครับ
แล้วก็พอดีออกรุ่นนี้มา
ครับ
ก็ยังไงก็ต้องขับมันอยู่แล้วตอนแรกก็คิดว่ายากเพราะตัวมันใหญ่
<laughs> เรียกว่าไฟบังคับเลยใช่ไหม
ใช่ คือตัวมันใหญ่พอขับแล้ว มันโปร่งอะค่ะแล้วมันก็เบา
ครับ
แล้วทุกอย่างมัน safe หมดเลยรอบคัน
ออกมาเป็นตัว everest นะครับ everest เป็นเครื่อง 2,000 นะครับเทอร์โบ 10 speed ตัวนี้ก็ถ้าเทียบกันกับไซส์มินิคูเปอร์นี่เรียกว่าแบบเป็น
อืม
พี่ใหญ่เลยตัวไซส์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็
ใช่ใหญ่มาก
แรกๆก็คุยกันนะครับได้คุยกันสัมภาษณ์กัน ตั้งแต่แรกว่าก็กลัว
กลัวค่ะ
นะครับด้วยความที่ไซส์ใหญ่
ใช่มันใหญ่มาก
แต่พอขับจริงก็คือพวงมาลัย
เบามาก
เบาใช่ไหมครับ
ใช่ไปแก๊กเดียวก็ไปแล้วหมุน
ครับทีนี้
ไปขับมินิคันนั้นคือแบบมันหนักด้วยอะพวงมาลัยมันหนัก แต่มันเล็กไงเราคิดว่ามันง่ายมันง่ายกว่าคันใหญ่แต่พอไปขับคันใหญ่มันง่ายกว่ามันง่ายกว่าคันนั้นอืม
ครับ มันง่ายกว่ามันง่ายกว่า อันนี้คือจุดขายเลยถ้าเกิดให้
ใช่
ลูกค้าผู้หญิงหลายรายก็คือถ้า ถ้ามาออกรถฟอร์ดนะครับ มาเจอพวงมาลัยไฟฟ้าแบบความประทับใจแรกเลยนะครับ กับรถที่ยกสูงนะครับ ก็จะกังวลว่าแบบขับแล้วจะ
ใช่
เลี้ยวจะอะไร
จะเลี้ยวจะลำบากอะไรอย่างเงี้ยใช่
ลำบากหรือเปล่าแต่ตอนนี้กลายเป็นคันหลักเลย แบบ
ใช่คันหลัก
ใช้คันนี้คันหลักเลย
ใช้คันนี้ค่ะ
เราก็ขับทางไกลไหมครับ อันนี้เพิ่ม
ยัง ไม่ได้ออกทางไกลไม่ออกถนน
ยัง <laughs> แต่ถ้าเกิดขึ้นกรุงเทพกับครอบครัวก็คือ
ค่ะยัง ใช้คันนี้เป็นหลักใช
คันนี้เป็นหลักเลยแล้วมินิอะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
่ ทีนี้ก็จอดค่ะไปไหนไม่ได้
จอด <laughs> โอเค โอเคโอเคนะครับ ก็ถือว่าแบบเรียกว่าใช้จนติดแล้วก็ มีแรปเตอร์อีกคันหนึ่งด้วย
ใช่ที่บ้านออกแรปเตอร์มาอีกคันหนึ่งใช่
ออกแรปเตอร์อีกคันหนึ่งใช่ครับก็ออกจากที่ MSK เนี่ยแหละครับ ก็เป็นไงบ้างครับแบบการบริการโดยรวมที่แบบ
การบริการที่นี่ดีดูแลดีตั้งแต่เข้าไปแรกๆไปซื้อแรกๆเลยดูแลตลอด
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็หลังการ
หลังการขาย
ขายแล้วก็มาโทรมาเช็คตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประทับใจ
ครับ ครับผม แล้วตอนนี้ รถสักกี่กิโลได้แล้วตอนนี้วิ่งไป
แสนแล้วค่ะ
แสนแล้วโอ้โห
ใช่เพราะว่าวิ่งไกล
อ่า
วิ่งไกลเราวิ่งทางไกลส่วนมากใช้คันนี้ถ้าวิ่งทางไกลเพราะเป็นรถครอบครัว
นึก นึกภาพถ้าเครื่อง2,000ตัวเนี่ยครับออกมาก็ประมาณสัก3 ปีแต่ว่าวิ่งไปแสนหนึ่งแล้วตกปีหนึ่งก็ประมาณแบบเกิน30,000โลอ่ะ
อืม อืม
เรียกว่าแบบใช้เกินรอบเลยเพราะรถฟอร์ดมันเข้ารอบละ15,000
ใช่
กับ12 เดือนแต่นี่คือแบบ3 ปีแสนโลเรียกว่าโอ้โหใช้คุ้มใช้คุ้ม
ใช้คุ้มไปกรุงเทพบ่อย
ใช้คุ้มจริง ครับผมทีนี้
ค่ะ
ฝากอะไรให้กับลูกค้าผู้หญิงดีกว่าครับที่แบบว่ากำลังตัดสินใจซื้อรถฟอร์ดนี่ฝากช่วยเชียร์กับทางผมหน่อย
อ๋อได้
จากประสบการณ์ลูกค้าผู้หญิงที่ขับรถฟอร์ดโดยตรงเลย
จากประสบการณ์ ค่ะถามว่ารุ่นนี้คือดีอะค่ะถ้าขับรถตอนแรกเราจะกลัวว่ามันใหญ่แล้วเราแบบว่ามันจะดูมันจะขับลำบากอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยค่ะคันใหญ่ขับดีกว่าคันเล็กอีก
ครับผม
ขับแล้วมันแบบ คือชอบตรงที่มัน safe ทุกอย่างอะรถคันเนี้ยโดนอะไรมันก็จะดังมันก็จะเตือนให้เราตลอดเลยว่าอะระวังนะตรงนู้นระวังตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเซ็นเซอร์ให้เราตลอดชอบ
อ่าใช่เพราะจริงๆเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับแล้วก็เรื่องความสูงของรถเรื่องพวงมาลัยความหนักของรถเนี่ยเรียกว่ารถคันใหญ่แต่ว่าบังคับได้ง่ายนะครับเอาอยู่
ใช่ ใช่ง่ายมันไม่ยากเลยใช่ผู้หญิงขับตัวเล็กนิดเดียวเองขับคันนี้
เอาอยู่เลยนะครับ นี่จริงๆพี่ดาขับรถมานานแค่ไหนละ
เพิ่งหัดขับใช่เพิ่งหัดขับก็หัดคันเล็กก่อน
เพิ่งจะขับ <laughs> อ่า
เออตอนแรกก็ตัดสินใจว่าคุยกับแฟนว่าถ้าเกิดเราต้องขับจริงๆเราต้องใช้จริงๆเพราะเราต้องขับจริงๆแล้วจะไปรับส่งลูก
ครับ ครับ
แล้วเราออกใหม่ดีไหมเพราะดาหัดคันเล็กมาแล้วมาหัดคันนี้คงหัดขับไม่ได้แน่คือยังไงก็ไม่แตะคันเนี้ยตอนแรก
อ่าครับผม
แต่ก็มาลองคิดอะถ้าเราออกใหม่แล้วคันนี้
จอดเฉย
ไม่เคยใช้เพราะว่าส่วนมากแฟนใช้กระบะ
ครับ
เราใช้คันนี้คันนี้ก็จอดเฉยก็ต้องใช้
ครับ
อ่ะเอายังไงก็บางก็บอกลองขับดูพอขึ้นไปขับปุ๊บ ก็แบบชอบชอบยิ่งกว่าคันเล็กอีกนะ
<laughs>
คือแบบมันขับง่ายง่ายมากจริงๆขับง่ายจากที่แบบว่าเราเป็นคนหัดขับรถแรกๆมันง่ายค่ะคันเนี้ยใช่มันง่ายกว่า
ครับ มันง่ายกว่าใช่ไหมก็เรียกว่าวางมินิเลย
อืม
วางมินิเลยตอนนี้ต่อไป่ก็คันนี้เป็นคันหลัก
ใช ใช่ขอจับคันนี้อย่างเดียวเลย
ไป อืม <laughs> โอเคนะครับ
<chuckles>
ครับก็ เอาเสียดายเสียดายยังเสียดายอยู่ <laughs> เพราะวันนี้ไฟดับนะครับอันนี้ฝากเลยเพราะว่าจริงๆถ้ามาชิมจะรู้เลยว่าที่นี่อาหารแบบอร่อยอร่อยมากแล้วก็ถ้าดูเมนูนะอันนี้แบบแอบแวบแว่
ใช
บก็คือแบบ จะเน้นเป็นเนื้อไก่ปลาใช่
ใช่จะเน้นชา ถ้าร้านเนี่ยคือจะเน้นชาบูเป็นหลักเพราะว่าชาบูเนี่ยคือ เราเน้นแบบ อ่าแถวนี้ยังไม่มีอิสลามนะเอ้ยแถวนี้ยังไม่มีร้านชาบูที่เป็นอิสลามยังไม่มีเปิดเลย
อ่า ครับ ครับ
เราก็เลยมาเปิดดูก็คือผลตอบรับก็ดีมากเพราะว่าเราแบบ มีลูกค้า
ครับ
มีลูกค้าเยอะลูกค้าอิสลามที่หาชาบูกินอย่างเงี้ยใช
หาชาบูกินใช่ไหมครับแล้วการทำชาบูให้
่
คนอิสลามทานเนี่ยครับกับชาบูทั่วไปที่แบบว่ากินกันเนี่ยมันมีความต่างกันยังไงบ้างครับ
ความต่างคือของเราฮาลาลไงฮาลาลคือกินได้ใช่
ฮาลาลใช่ไหมครับ อ๋อ
มุสลิมกินได้
ครับยิ่งว่าแถวนี้ไชยาภูมิเรียงนี่คือเป็นแหล่งเลยที่แบบว่า
คน ใช่ตอนนี้มีอยู่ที่เดียวค่ะชาบูที่เดียวค่ะในภูเรียง
อ่า เจ้าเดียวเลย ที่เดียวเลยเรียกว่าถ้าเกิดชาวอิสลามมาทานชาบูก็คือต้องมาที่นี่
ใช่มอมอชาบูค่ะที่เดียว
มอมอชาบูดังมากร้านนี้นะครับไม่ใช่อิสลามก็มาทานได้
ใช่ ได้ค่ะลูกค้าส่วนมากก็มีทั้งพุทธทั้งอิสลามทานได้หมดค่ะ
ใช่ แน่นอน ครับเพราะเราจะรู้แล้วอาหารอิสลามเน้นเรื่องของความสะอาด
อิสลามคือจะเน้นเรื่องฮาลาลต้องมีฮาลาลค่ะ
ฮาลาล ฮาลาลใช่ไหมครับฮาลาลนี่แบบเอานิดนึงย่อๆว่ามันคืออะไรทำไมถึงมันต้องฮาลาลเนี่ย
อืม ฮาลาลก็คือเครื่องหมายที่แบบว่าทางแบบ ทางอะไรอะคณะกรรมการของอิสลามเนี่ยคืออย่างเราเป็นมุสลิมอยู่แล้วถ้าเราเปิดร้านคือฮาลาล
ครับ
ฮาลาลคือมุสลิมทานได้คือเป็นแบบอาหารที่คนมุสลิมทำเอง
อืม
ไม่ใช่คนพุทธทำคนมุสลิมทำเองค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะมุสลิมก็จะได้ทานอะ อะไรอะร้านอาหารที่ฮาลาลจริง
อ๋อโอเคอันนี้ได้ความรู้ผมก็ได้อัปเดตข้อมูลว่าจริงๆเราก็เห็นเรารู้แล้วสัญลักษณ์ฮาลาลก็จะเป็นแบบที่เห็นกันทั่วไปแต่ว่าเราไม่รู้ความหมายจริงๆอันนี้ว่าพี่ดาแบบอธิบายให้ฟังแล้วก็จะเป็นพวกแบบชาบูมีเมนูเด็ดที่แบบทุกคนมาต้องลองไหมครับอันนี้ฝากเลย
ๆใช่ อืม ได้ ชาบูอะแหละค่ะ
ชาบูเลยใช่ไหมครับตอนนี้จะเป็นแบบมันจะมีอย่างในเมนูจะเป็นโคขุนพรีเมียม
ใช่ มันจะมีแบบ เออมัน
ชุดใหญ่ชุดเล็กใช่ไหมฮะ
เนื้อที่เรานำมันเป็นเนื้อนำเข้าค่ะไม่ได้เนื้อแบบ
ครับ
เนื้องัวบ้านอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช้เราจะเป็นเนื้อนำเข้าหมดเลยเป็นเนื้อโคขุน
ครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ที่ร้านก็ทำฟาร์มเองแล้ว
อืม อืม
ฟาร์มวัวโคขุนเหมือนกัน
เป็นฟาร์มของพี่เลยใช่ไหมครับ
เป็น ฟาร์มวัวเป็นของที่ร้านเนี่ยแหละค่ะ
โอ้เออเดี๋ยวคราวหลังถ้าเรามีโอกาสอะไรเราอาจจะได้ไปดูฟาร์มหน่อยนะครับ
ได้ได้
แต่ว่าคือเรียกว่ามั่นใจเลยว่าแบบทุกขั้นตอนตั้งแต่มีฟาร์มของตัวเองด้วย
ใช
นะครับแล้วก็มาหน้าร้านเท่ากับว่าคุม
่
ความสะอาดนะครับคุมคุณภาพได้เองโดยพี่ดาเลยนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็บิงซูเรียกว่าของหวานเย็นๆช่วงนี้หน้าร้อนนะผมว่าอาจจะอะไรนึกถึงของหวานก็บิงซู
ใช่ โอ้เสียดายไฟดับ
บิงซู บิงซูอะไรบ้างครับช่วงนี้
จะมีบิงซู อ่าเล่มนี้ไม่มีนะคะ
ช่วงนี้ไม่มีใช่ไหมครับ ปกติเราได้ยินบิงซูเราก็จะได้ยินพวกบิงซูเมลอนบิงซูมะม่วงอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วอันนี้จะมีตาม
มาขอโทรศัพท์
ตามเทศกาลนะครับ
เทศกาล ค่ะจะมีตามเทศกาล
มาขอเอา TikTok ไปให้พี่ดูได้ไหม
อยู่ในกระเป๋าค่ะ <chuckles> อยู่ในกระเป๋าค่ะ
<laughs> อันนี้แขกรับเชิญ มาเร็วไปเร็ว <laughs> บิงซูตามเทศกาลคืออะไรพี่
ก็จะมีแบบถ้าเกิดมีผลไม้พวกเมลอนหรือทุเรียนเราก็จะออกมาตามเทศกาลเทศกาลค่ะ
อ่า หน้านี้อะไรดีหน้านี้อะไรนี่เดือนเมษา
หน้านี้
บิงซูอะไรดี
หน้านี้ก็จะมีเมลอนยังมีเมลอนอยู่ค่ะ
เมลอน ชุ่มเรียกอะไรกินแล้ว อ่า เมลอนเมลอนใช่ไหมครับ
ใช่ยังมีเมลอนอยู่
เสียดายเสียดายเราแต่ว่ายังไง เรื่องอาหารเดี๋ยวแวะมาอีกแน่นอนแวะมาแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ได้ได้แวะมาเลย วันนี้ตั้งใจจะให้ทานกันไฟดับ
เราก็ตั้งใจมากินฮะ
<chuckles>
เราตั้งใจมากินเหมือนกัน
ไฟดับ
ทีมงานนี่คือรอมากินเก็บท้องเลยฮะแล้วก็มากินแต่ว่า
ค่ะเสียดาย
โอเค ได้ครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับยังไงผมฝากร้านมอมอชาบูนะครับแล้วก็ลูกค้า
ค่ะได้ค่ะ
Ford MSK ด้วยครับเรียกว่า
ค่ะ
ใช้กันมาแบบว่าพี่ชายพี่ดาเองแล้วก็จริงๆขับมาตรงละแวกนี้ครับ
อืม
ไชยาภูมิเรียงนะครับเราเห็นรถ Ford ที่เป็นป้าย Ford MSK ผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วแบบดีใจนะครับว่าลูกค้าเราอยู่แถวนี้กันเยอะก็คงจะได้มาบ่อยๆส่วนตัวผมเองก็ อะไรเรียกว่า ญาติก็อยู่โซนไชยาเหมือนกันนะครับมาประมาณนี้นะครับนี่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ดาด้วยนะครับขอบคุณร้านชามมชาบูด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมนะครับหวังว่าคลิปหน้ามีอะไร
อืม ค่ะค่ะ
กันอีกนะครับก็ เชิญติดตามนะครับเราอาจจะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วก็ไปเจอลูกค้าคนไหนอีกนะครับลูกค้าเราอาชีพหลากหลายมากนะครับครับผมก็สนใจรถฟอร์ดอย่าลืม Ford MSK นะครับสาขา ใกล้เซ็นทรัลนะครับ5นาทีจากเซ็นทรัลกับสาขาเกาะสมุยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ